เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
8:12 น.ไทยป่วยโควิด -19 เพิ่มอีก 2,662 รายสะสม 182,548 รายเสียชีวิตอีก 28 รวมเป็น 1,297 รายส่วนหายป่วยวันนี้ 2,483 ราย 8:27 น.ทั่วโลกติดโควิด -19 แล้วกว่า 174.3 ล้านรายเพิ่มขึ้นกว่า 300,000 ยอดติดเชื้ออินเดียอีกกว่า 8.7 หมื่นรายสะสมแล้ว 28.9 ล้านราย 8:35 น.นายกรัฐมนตรีเตรียมประชุมครม.ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จับตาเคาะแผนเปิดเมืองภูเก็ตต้อนรับนักท่องเที่ยว ล่าสุด 8:48 น.อนุทินเผยไทยสั่งซิโนแวคต่อเนื่องเพิ่มขีดความสามารถในการให้บริการสัปดาห์นี้เตรียมเซ็นสัญญาไฟเซอร์จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup